ช่องปู่นาคมาลาบ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เขามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อให้ปู่นาคเนี่ยเป็นกำลังใจกันแน่คลิปแต่ละคลิปจะบอกว่าพันจักอันอยู่ว่าได้แค่หลักร้อย
ห่วยข้าวเดียวหนึ่งคือหอดหาร้อยไว้แต่
เฮ้ยจะมันจะมันตัวให้ปู่นาคดีใจเนาะซ่องใหญ่ๆเขาเจ้าเนาะ อ่าซ่องใหญ่ๆเขาเจ้าจะมันเขาเจ้าตัวให้ปู่นาคดีใจ
อันนี้เห็นตั้งหนึ่งพอพอสงสัยพันหนึ่ง
เออเมื่อที่ได้มาคักอยู่ ได้มาคักอยู่ว่าแต่ไป อ่า อาจจะปีแล้วผู้บริเห็นเงินบอกคอบ่ได้พอบ่ได้เห็นแต่ว่าเป็นอย่างนี้นี่คือเรื่องจริง
อันนี้คือ
เพราะว่า ทำตั้งแต่เฉพาะ
อ่าเงินหมักคอได้อพี่น้องเด้อ
พันนะครับ
เงินหมักคออ่ะพี่น้องฟังของปู่นาคเด้อเงินหมักคอ
กันแบบสดๆนะครับกับเกษมชัยใจกระลอย
แต่บังเอิญว่าเห็นเงินห้างมาละสองวันมันก็เลย
ในรอบดึกนะครับ บางท่าน
เข้ามาทาง
รอชมกัน
เงินบักคอ
ครับ
ซึ่งปู่นาคบ่ได้เฮ็ดถูกแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
อันนี้คือเรื่องจริงนะแต่ว่าบ่นี้เฮ็ดดีบ่ดี บรรยากาศก็เงียบดีพี่น้องพ้องป่ายเขาทั้งหลายกันอ่าให้ความร่วมมือโดยดี อ่าปู่นาคก็เสียให้พี่น้องพ้องป่ายได้เห็นตัวเลขขึ้นมาที่แรกนี่ขึ้นมาสองตัวแต่ว่าตัวที่สามขึ้นมาตัวสุดท้ายแต่ว่าอยู่หลังหน่วย ปู่นาคคือว่าคือว่าสิได้สองตัวนี้ คือว่าสิได้สองตัวนี้นะนี่แต่บังเอิญว่ามันขึ้นมาตัวสุดท้าย อ่าเอาเสียอธิบายฟังเด้อบัดนี้เอาตั้งหน้ากล้องไว้หน้าจอถ่ายแคปไว้เด้อถึงใจผู้ใดหลายคนบ่แต่ว่าปู่นาคเคยท้ามันแล้วนะ
โอ้
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว
มันสิมีแปดมีสี่
เป็นที่น่าหนักใจนะครับ
อ่าปู่นาคเคยท้ามัน มันมาอีกไหม
มันมันมันมา
อ่าเท่าที่แรกว่ามาสองแปดกันพี่น้องนะ อ่าพยายามมาเล่นให้กลับให้ได้ทั้งหกประตูนะ ซื้อไว้แต่ว่าที่แรกขึ้นว่าเลขสองแปดพี่น้อง
ครับ
พอขึ้นสองแปดแล้วเธอสุดท้ายมันก็เลยฝากฝากกันมาคือเลขสี่ อ่าเลขสี่มันบอกว่าขึ้นมาหลักร้อยมันบอกมาหลักหน่วย อ่าก็เลยจะเป็นสองแปดสี่เดี๋ยวพี่น้องเด้อเอาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เอาพี่น้อง
นี่คือเงิน บักข้อหรือ
เอาเงินบักคอเงินบัก
พุดด้วงนะครับ
พุดด้วง
พุดด้วง
เงินมาคอ
มาขอนะเงินมาขอ
เงินมาคอ
ขึ้นมาขอ
เงินมาคอ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อ่าเลขตัวนี้ เป็นสุดท้าย
เทียนเนี่ยบ่ท่านดับ
โค้งสุดท้ายของปู่นาคแล้ว คือเลขตัวนี้เด้อ
สองแปดคือแรกขึ้นแรกขึ้นสองแปดพี่น้อง
เอามาเป็นเอามาเป็นตัวเอก
มาปุ๊บบ่ได้สี่มันมาตัวสุดท้าย
อ่ามาเป็นตัวเอกมือนี้คือร่างถ้ำนี่คือเลข
สี่มันมาตัวสุดท้าย
สองแปดสี่
เพราะฉะนั้นล่ะพี่น้องกับพิจารณาวนหมดเด้อพี่น้องเด้
กลับหน้ากลับหลังใส่กัน
กลับหน้ากลับหลังก่อนเด้อพี่น้อง
อย่าไปเอาตรงๆเลยเด้อ
สองแปดสี่นะครับ
พี่จอยคือโอ้ยแห้ง
สองสี่สองแปด สองสี่สองแปดแปดสี่แปดสอง
โอ้ยเนาะ
พี่น้องเด้อ
เจ็บท้องบ่พี่จอย
เอาอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของล้านถ้ำปู่นาค
เงินคอครับหรือว่าเงินพดด้วง
อันนี้คือตัวสุดท้ายของปู่นาคที่พี่น้องเป็นน้องความไปทั้งหลายรอดค่อยได้พี่น้องเด้อ
ขอโชคสลับมา
เทื่อที่แรกมันขึ้นสองแปดฟังกันคักเด้อมันขึ้นมาก่อนสองแปดแล้วมันไม่ยอมไปไหนนะผู้นาคเคลียร์หลายรอบก็สองแปดแล้วเขียนสองแปดไปพอเขียนเลขแปดปุ๊บแล้วเคลียร์อีกรอบหนึ่งมันขึ้นเลขสี่ตัวสุดท้าย
ไอ้มันสิคือความฝันบ่
สุดท้าย
อ่าคือความฝันว่าลานถ้ำคนเต็มลานถ้ำสองมือพี่น้อง
สา ธุสาธุเลยล่ะพี่น้อง
อ่า
อ่า
มาอยู่นี่
ขึ้นนี้อันที่สี่นั่นจะเสียอธิบายอ่าเพราะว่ากระดาษผู้นาคผู้เดียวลงมานำเลขสองกับเลขแปดสิอยู่เรียงกัน
สอง
แต่ว่าเลขสี่นี่สิอยู่มุมนี้
ครับผม
สูงขึ้นมาจากหน่อยนึง
สองแปดก็จะลืม
เออนั่นแหละขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าเขาก็ตีห้องคือเก่านะพี่น้องมันเคยเป็นตีห้องมันออกคือเก่า
เห็นบ่งวดนั้นปูตัดออกเนาะ
เออเออปูปูว่าตัดออกไปเลย
วอสองวอแปด
ว่าสี่บอก
ว่าสี่กว่า
วอสี่
บ้านเลขที่ผู้เท่าไหร่ครับ
อ่าอันนั้นมันสามสี่แปด
สองห้า
บ้านเลขที่ผู้นี่สามสี่แปดนะครับ
เอออันนี้มันสองแปดสี่ซึ่งเลขตัวนี้ปูฐานปูฐานมันคลิปมันปูฐานมันคักแน่หรอมันยังไม่อยู่นี่มันเนี่ยปูว่ามันบอกปูว่าฐานมันต้องหมดคลิปก่อนปูว่า
เอาพี่น้องที่เบื้องไลฟ์สดอยู่ช่วงนี้
แชร์ไปเลยนะครับ
อ่าโทรไปเดี๋ยวนี้เลยเด้อพี่น้องเด้ออ่าโทรไปเลย
ฝากทั้งช่องผู้นาคเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
แปดสิบเอ็ดคนหมดตอนนี้
อืม
ครับเลขหนึ่งพอว่าขึ้นมาสงสัยพันแล้วนี่
ไปสุขุสุขคน
จะตีแปดสี่
อืม
ให้ตาย
ครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ
สี่ให้ตายตีจอยว่า
ครับมีสองมีแปดมีสี่
เออ
รอบดึกๆในช่วงนี้นะครับบางท่านอาจจะนอนแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องของคุณนาคไม่มีอีกแล้วนะในลานธรรม
เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
มีเท่านี้นะพี่น้อง
ครับคุณกระมวลเข้ามาแล้วบ่ครับเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ
อืม
วันที่ลอยล่อคอยมาชัยโยกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเอาแชร์ไปครับแชร์ไปเยอะ
กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาฟังปูเพิ่นสิ
ๆตอนแรกว่าสีบ่ไลฟ์สด
ว่า
ผมเลยว่าเอาไลฟ์สดไปเลยครับ เพราะว่าคนที่อยู่ลานธรรมไลฟ์สดไปเลยครับ
เอฟซีเขามาแล้วอย่าฝ่าออกไป
ครับผม
ให้ให้ให้เขาเจ้าเห็นก่อน
ครับเพิ่นเห็นก่อนครับเพราะว่าอากาศเย็นนะครับมื้อนี้
เอออาทิตย์ว่าพี่น้องพองฝ่ายมาตุ้มโฮมดีเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
เป็นบุญวันพระพร้อมนะอ่าเพราะว่าผู้นาค
ฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปเยอะนะครับ
เลือกจะทำวันนี้ เพราะเป็นวันพระ
แชร์ไปแล้วกับไปหยิบไปลอตเตอรี่นะครับ
อ่าพี่น้องก็แชร์กันไปเนาะใครบ่แชร์ก็แชร์เอาเด้อ
ดีดีดีเอาพี่น้องเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วแคปหน้าจอไว้ได้บอกต่อๆกันไปนะพี่น้องเด้อหมดแล้วนี่คือตัวสุดท้ายของลานธรรม
ครับ
ทั้งหมดมีจะมีมีตัว
อ่าทั้งหมดมีสามเก้าแปดตัวนี้ก็สร้างตัวเดียวกันตัวเดียว
ตัวเดียวกันแปดสี่ตัวเดียวกัน
อ่าตัวแรกปูนาคือปล่อยแปดสี่มาก่อนดูเลย
เออปูฝันที่เราแปด
เอออ่าแปดสี่แล้วก็มาสามเก้า
มันมันมันตัวเดียวกัน
สามเก้าลามากา
ตัวเดียวกัน
อ่าเก้าหกหกเก้าเก้าหกห้านะไม่สนับแต่ก็ไม่สำเร็จนะพี่น้องนะ
นี่ครับ ของปู
เออ
แปดสี่เป็นตัวเก่าตัวเดียวกัน
เออ
แปดสี่สี่แปดไปซื้อก็ได้
ครับนี่ครับ แต่ว่าสองแปดสี่ก็คือ เงินบักขอหรือว่าเงินพ้นดวง
เงินมาขอ
ขึ้นมาขอแล้วเงินพ้นดวงครับ
โดนแล้วบ่ได้เห็นกับพี่น้องแต่ว่าเห็นง่ายง่ายแต่ละ
นี่นี่คือของปู่นาคที่ปล่อยก่อนเลขแปดสี่คือปล่อยก่อนหมู่เลย
เออซึ่งอยู่ใน
อ่าก็มี
แชร์ไปเรื่อย
สองแปดนี่เพิ่นสี
มีสามเก้า
ติดกับเพิ่นบอกคอเพิ่นบอกคอสิว่าเงิน
ครับผม
เพิ่นได้ขึ้นขางนี้เลขสองขางนี้
อันนี้ก็จะจะจะลืมเลขชุดนี้แล้วพี่น้องเด้อ
เคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไปเพิ่นก็ขึ้นว่าเพิ่นก็เลยโอเคเลยนะส่วนเลขสี่นี่คือเขียนเลขแปดแล้วเพิ่นขึ้นสุดท้ายให้ภาวนามาเห็นเห็นว่าแค่สองตัวนี้ภาวนาอยากให้เป็นแค่สองแปด
ครับ
นะเพราะว่าสองแปดแต่ว่าพอดีตัวนี้เพิ่นขึ้นมาอีกเอ้าก็บ่ได้ขึ้นที่มาเสน่ห์เจ้าของแต่ว่าพอมานั่งขึ้นเอ้าเลขแปดสี่กูท่าเลขแปดสี่
อันนั้นอันแปดสี่ที่แรกนี่ปูฝันวางใดก่อนจากพ่วนให้จังหวัด
ฟังเด้อปูบ่ได้ฝัน มันเป็นบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ครับ
อ่าบ้านเลขที่แต่ว่าปูว่าน่ะสองอ่าสามแปดแปดสามมันออกไปแล้วสี่แปดมันคือบ่ออกจากเทือ
ครับ
เพราะว่าสองแปดสามแปดมันก็ออกแล้วอ่ามันเหลือแค่สี่แปดแปดสี่เออนั่นแหละวันนี้ปูก็เลยว่าเอาบ้านเลขที่เจ้าของเลยมาก่อนกับบ่คืนว่าสิครับแต่ว่าปูทางเป็นอะไรนี่เจตู
จ้ะ
ปูว่าปูบ่กล้าออกเสื้อปูโลด
เกตูว่าออกเด้มัน
เออ
ปูท่าเลยบ่ครับ
ปูท่าเลย
ปูท่าแม่ม่วนนี่ปูท่าว่ามันบ่ออกมันบ่ออก
มาจังได
สองแปดสี่สามตัว แตกสามตัวซื้อได้เนาะ
ครับผม
สาธุขอให้แตกสามตัวเด้อพี่น้องปองไปเอ้ยเออนั่นล่ะเพอปูนากันล่อมาโดนนะปูนาเกิดอัดมาสองวันแล้วเขาเธอละโตเธอละโต
งวดนี้เขาแตกตั้งสามตัว
สาธุสาธุสาธุ
เป็นเป็นครั้งแรกของปู
ล่าง
เป็นครั้งแรกที่ปูเอาเงินมาขอเฮ็ดบ่ครับนี่
โอ้ยครั้งแรกในรอบสิบปีใช่ไหม
ครั้งแรกในรอบสิบปีแล้วบ่ครับ
เออในรอบสิบปีเพราะว่าตะกี้เอาแต่เงินห้างเห็นมันว่า
ครับ
พี่น้องก็จะเห็นเห็นปูนาเห็นเงินห้างกันตลอดซึ่งเงินมันหาบ่มีนะว่าว่าปากเนาะมันหาเงินนั่นบักคอนี่บ่มีคันนี้ก็มีแต่ตาคู่ซะจ้ะตาขี้บ่มีบังเอิญว่าอาจารย์ไม่ได้เอาตาขี้มาให้นะเงินบักคอตาขี้มาเพราะว่าครูบาอาจารย์ว่าคันตาคู่มึงอย่าเฮ็ดเด้อมันบ่เข้า
ครับผม
สี่เจ็ด
ให้เฮ็ดตาขี้เด้อว่าซั่น
อันหมดแล้ว
ครับ
อันหมดแล้วค่ะแปดสี่
ซอยเหลือบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าผู้นาเฮ็ดบ่ได้จริงนะคันแปดสี่ซื้อบ่ได้ก็ซื้อสองแปดเท่านี้ล่ะ
ซื้อสองแปดกับซื้อสองแปดกับ
สี่สอง
สี่สองเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ถ้าก็ลงรถไปลองเบิ่งเนาะ
เพราะว่าคันพี่น้องทวนไปเบิ่งคลิปเกตูที่ว่าตอนกุมาร
แปดสี่สองสองสี่แปดอิหยังก็วนเอาเลยพี่น้องเด้อ
กุมาร
หาซื้อเอา
กุมารพาโชคเขามาแหม่
เออนั่นล่ะหาซื้อเอาเพราะว่าผู้นาคบ่สามารถที่สิไปยังถึงหม่องใดได้เด้อพี่น้องเด้ออ่าเพราะว่าปู่นาคเป็นแค่คนชี้แนวทางให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดมักก็จัดไปผู้ใดบ่มักแล้วก็ผ่านไปนะ นี่ล่ะมีเบิดแล้วพี่น้องบ่บ่มีแล้วอ่ามื้ออื่นปู่นาคจะไปทำหน้าที่ของปู่นาคแล้ว
คือโค้งสุด
มื้ออื่น
โค้งสุดท้ายแล้วครับปู่เนาะ
สุดท้ายท้าย
สุดท้ายสุดแล้วครับ
สุดเลย
เจตู่จ้าสำบาย
สุดท้ายท้ายสุดเลยพี่น้องปองไปทั้งช่องปู่นาคมีผู้ใดเข้ามาเบิ่งบ่เนาะ
หลายนะครับลอยแล้ว
เออเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่าอ่าอ่าแฟนเพจของปู่นาคเขามาใหม่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแฟนช่องยูทูบของปู่นาค
ครับผม
อ่าอย่าลืมกดติดตามให้ปู่นาคเนี่ย
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ น้อย
วันนี้คืนนี้กับเสียงชัยจะ
หวานหัวสีลงเบิดละแต่ก็ดีใจที่ว่าพี่น้องป้องไปยังบ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ลาบ่ไล่ของปู่นาคอยู่เด้อพี่น้องเด้ออ่าขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่สำหรับน้องสุขุสุคนอ่าเฮาสวดมนต์ไหว้พระแล้วมื้อนี้เฮายังได้โชคได้ลาภอ่าอีกอีกอีกชุดใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ครับ
อ่าชุดใหญ่หนึ่งซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของปู่นาคปู่นาคก็รอมื้อนี้คือกันครับรอพยายามว่าอุตสาธุแม่ให้มันได้สมความหมายแต่ว่าขึ้นง่ายง่ายขึ้นง่ายพอเด็กไม่หน่อยเจ็ดดู
จ้ะ
อ่าขึ้นเลขสองแปดนี่เฮี้ยงกันลองซองเลยแต่สวดแต่แต่สวดพอท่านมาลอยจบอ่าบางหาสิบหกสิบขึ้นเลยขึ้นว่าว่าขึ้นมาตาเอากับบาทแล้วเราต้องทำให้เสร็จ
ครับ
อ่าพอลอยจบแล้วเขาก็มาเปิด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 เป็นยังบึ้งกึ่งขึ้นเก่าอยู่อ่าก็สองแปดแต่ว่าตัวสุดท้ายคือมันวาบขึ้นมาวาบขึ้นมาแล้วมันก็ไปใส่ได้หมดถ้าลักษณะนี้นี่มันก็ต้องเขียนลง
ครับ
เพราะถ้าเราไม่เขียนลงแล้วถ้าเกิดพลาดไปแล้วเห็นว่าอาจจะว่าเราไปหาแก้ตัวเองเออนั่นแหละนะก็เลยเขียนให้ครบสักเออนั่นเด้อพี่น้องป้องไปนะอ่าตัวเลขล่างถ้ำของพนางกสิเห็นแล้วกสิมีอ่า
เอาไปเลยครับ
สี่แปดเออแปดสี่เก้าสามเออสามเก้าหกเก้าเนาะห้าสี่พี่น้องห้าสี่นี่เป็นเลขอ่าผู้ว่าหูจักหรอกผู้สวดถ้ำไปแม่นบ่
ครับผม
อ่าแล้วมาจากว่าผู้บ่ได้หูจักกันหรอกก็จะบอกให้ฟัง
มีคลิปอยู่ครับผม
เอออันนั้นคลิปผู้บ่จักเด้อเพราะว่าปู่ที่ปล่อยไปออกจากปากปู่จริงๆแล้วคือแปดสี่สามเก้าแล้วก็เก้าหกหาปู่อายตนะก็ปู่อันเสียว
ครับ
อ่าแต่ว่าปู่เลขเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เนี่ยที่ผ่านมาทั้งหลายนี่บ่เกี่ยวกับเลขตัวนี้ปู่นาคมั่นใจที่สุดคือหกเก้า
มันใจหัวเก่าครับ
อ่ามั่นใจหกเก้าเด้อเออคือหกเก้าแล้วกันอันนี้ละอันนี้อันนี้ผู้ท้ามาแล้ว
ครับ
ผู้ท้าแล้วผู้บอกแล้วท้าแล้วเออบ่ออก
บ่ออก
บ่ออก
บ่
บ่อยู่แล้ว
จะได้กับบ่ออก
บ่อยู่แล้ว
เสือปูเด้อ
เอานะครับอ่าฝากแชร์เลยนะครับรอบดึกๆในช่วงนี้ครับ กินเขาวเสร็จพอดีนะครับวันนี้
คำนั้นเป็นคือจังปูนาคคือแบบปูนาคสินั่งหัวเออเอออยู่
บ้านเลขที่นะครับ
เออ
เลขที่
ถามว่าโดนยี่นี่พี่น้องถามบ้านเลขที่เจ้าของเนี่ย เพราะว่าเป็นอย่างมือขวบออกแต่แต่สองตัวบ้านเลขที่ปู่นาคสามสี่แปดมันก็ออกแต่สามแปดแปดสามนี่เนี่ยมันตักเที่ยวแล้ว
แปดก็ยังออก
สองแปดก็ยังออกแต่สามแปดออกแล้วสี่แปดก็ออกมันก็ละท่าไปเลย
ครับ
นี่ล่ะปูมันออกแปดสองแปดสามแล้วงวดนี้มันจะเป็น
นั่นละท่ามันก็ท่ามันเลยบ่กล้าออก
ถ้าให้ออก
อืมบอกแล้วมันบ่กล้าออกหรอก
เออ
กองฉลากบ่กล้าให้ออกเลขตัวเนี่ย
ออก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 
โอ้มันจะเป็นคอนเทนต์หนักเลยนะกองฉลากสะเทือนจริงๆเลย
เที่ยงแล้ว
แผ่นดินไหวบ่ปู่
สะเทือน
แผ่นดินไหวบ่ครับ
เออ
เอาพี่น้องไปเบิ่งกันไว้เด้อ
สะทือนเลื่อนลั่น
กับสำหรับทางช่องเฮา
ดูไลฟ์สดไปเรื่อยนะครับ
อ่า
วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
เฮาบ่ได้เกินอ่าบ่ได้เกินขึ้น เปิดขึ้นเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องอ่าเปิดขึ้นเข้าเรื่องเลย
ผู้นำได้ปล่อยไปแล้วคือบ่กดดันแล้ว
ครับ
อ่าที่ผ่านมาผู้นำกดดันเพราะว่ารอรอเงินรอเงินบ่คอเขาเนี่ย
ครับ
อ่าตัดสินใจอยู่หลายครั้งเนี่ยกูเสียเงินบ่คอเงินห้างอยู่นี่เนาะก็เลยว่าขอเบรกเงินเงินห้างไปก่อน
ครับ
เพราะว่าเงินห้างเนี่ยอยู่อีกสองอันแต่ว่าปู่เลือกที่จะทำเงินบ่คอก่อนอ่าเพราะว่าเงินบางห้างมันบ่เขาบ่เขามาสองวันแล้วเนาะเขาเทละตัวเขาเทละตัวเลยว่า เอาเงินบ่คอเพียงกันนะส่วนขึ้นง่ายไงพี่น้องขึ้นสองแปดก่อนเด้อพี่น้องก็จำคำปากผู้นำไว้ได้
จำไว้นะครับขึ้นสองแปดก่อนเลยครับ
มันขึ้นน้ำหลัง
เอาแล้วครับ
เออเลขสี่มันมาขึ้นน้ำหลังนะพี่น้องเด้ออืมเห็นกันเบิดแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าอยากถามปู่อะ
เอาว่ามา
ปู่ว่าปู่ฝันว่าได้ฆ่าคนตาย
โอ้เมื่อคืนนี่แหละ
ค่ะ
วัดกวนนี่นี่นี่นอนอยู่นี่นี่นี่นอนอยู่นี่
นอนอยู่หน้าปู่
หมาก็เที่ยวเฮาอยู่เบิดขึ้นหมาหน่อยก็เขาบ่กวนไล่ออกไปฝันว่าได้ขาคนพี่น้องขาผู้หญิงตัดเป็นสองท่อนเอาอีดาบอีดาบได้เงาเขาเนี่ยดาบมีดมีดหมอผู้เนี่ย
โอ้วิ่งแปด
อ่ามันพิษกันนะก็เลยฟันขาดไปสองท่อนวันนี้ก็ไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะว่าโตขาเข้าขาเขาน่ะมันโชคลาภถือว่าเลขมันอยู่ในเขาแล้วแต่ขันเขาขาเขามันก็ดีเออขันเข้าขาเขาเนี่ยถือว่าเขาโชคลาภ
ครับ
เออก็เลยว่าฉันฟันขาดสองท่อนเหมือนมันธรรมดาในพิจารณาพวกเราเนอะฟันผู้หญิง
ขาดสองท่อน
เออผู้หญิงขาดสองท่อน
ผู้หญิงเป็นสี่ตายเป็นแปด
สองสี่โอ้สองสองสอง
สองท่อนสี่
สองท่อนกับสองตัว
ตายเป็นแปด
โอ้โหเมื่อคืนนี่นอนอยู่นี่ฝันอยู่นี่นี่
โอ้โหตีได้ย่างแบบ
โอ้ยสวนสีได้นอนฝันพี่น้องเกิดประมาณตีสี่
แสดงว่าเกษมบ้าพูดนี่
อ่านั่นแหละพอเมื่อคืนบอกว่าหนาผู้นอนเนี่ยเพราะว่าเขาเมื่อยหลายไปมาตรฐานสำลักจากพัก
สวัสดีครับ
หัวหน้าก็บ่อยู่
โอ้ คุณสุภัตตา
หัวหน้าก็บ่อยู่เลยมานอนอยู่นี่นอนกันส่วนสีฝันได้พี่น้องตีสี่กว่า เพราะเป็นอย่างที่อยู่เวน
เอาฝากแชร์ด้วยนะ
เออฝันก่อนที่แจ้ง
มาแล้วครับเงินบักคอเงินคนดวงผู้นา
ฝันว่าผู้หญิงมาก
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
มากกว่า
มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี
เอาว่าตอนนั้นว่าจะไปเอาตำรวจตำรามาจับห้องอย่างทำนองนี้แหละเขาเลยว่าเขาชื่อว่าขากูตั้งแต่ว่าเสร็จแล้วเงาได้อีดาฟันแอวนี่พี่น้องฟันแอวแอวขาดสองท่อน
เอวขาดสองท่อน
ฟันออกแยกออกจากกันดีๆเนี่ยยานที่บริยานตำรวจมาจับเจ้าของโอ้ยหน้าไม่เสด็จขึ้นตีละครั้งเลย
วิ่งสี่ไปเลยหนึ่งกิโล
บางท่านก็ว่าวิ่งแปดนะครับเอาชื่นชอบก็ไปหยิบไว้นะครับ
บริจาคน้ำเด้อ
ตายเป็นแปดเด้
บริจาคน้ำ
วิ่งสี่ไปเลยเด้อ
ครับ
เออแต่ว่าที่แน่ๆว่า
สาธุครับ
มันมอนนี่มือนี่มูนารู้สึกว่าทำมือนี่มีมีความสุขหลาย
ครับ
แล้วก็ท่านทำเด็กกับมอนนั่นมันขึ้นขึ้นมันม้อนแล้วก็ฝืนอุปสรรคก็เหมือนไม่มีนะสุดเทื่อเนี่ยสิได้ยินเสียงแบบระยะเนี่ยแม่
แบกกับบ่อยู่
แม่ก็บ่อยู่แล้วบัด
อยู่
เดี๋ยวอยู่แต่ว่าบ่ห้องเนาะ
แต่มันบ่ห้อง
อืมดีแล้ว
เพราะว่าเป็นเป็นสิบกว่าปีแล้วที่ปู่เอาเงินบักคอเฮ็ดมาครับ
อืมบ่ได้เฮ็ดแต่เทื่อพอเอาแต่เงินห้างเพราะว่าเขาถือกับเงินห้างเอง
ครับ
เขาเฮ็ดเงินห้างยังไงมันเข้าเห็นบ่สมัยตะกี้แต่มันบ่ได้เฮ็ดดูคือจังเขาอยู่ซี่
ครับ
สมัยตะกี้นี่ปีหนึงนี่สิได้เฮ็ดเงินห้างอยู่ประมาณสองครั้งแต่ว่าเฮ็ดครั้งไหนเขาได้สามตัวแต่ว่าเล่นสองตัวได้ได้มากสิตลอดแล้วก็เขาจะเสียวแต่สร้างสามเสียนมาเฮ็ดเงินบ่พอกับสร้างสามเสียน
ล้างมาพี่แล้ว
บ่พอกับสร้างสามเสียนพี่น้องก็เฮ็ดเขาอยู่ประจำ
สร้างสามเสียนก็ได้บ่ครับปู่
เงินรัชกาลที่ห้าช้างสามเสียนจะเป็นหัวโล้นเด้หัวโล้นแล้วก็หันหน้าตรงกัน
โอ้ของเจตูผู้เฒ่า
เพราะว่า
ผมก็มีอยู่แต่ผมสิไม่ให้ปู่
แต่ว่าแต่ว่าเขาตอบว่าเบอร์สกลทุกวันนี้มันของปลอมมันเยอะ
ครับ
ของทำเทียมเลียนแบบเยอะนะอันผู้นำมันจับเบิ่งเบิ่งเบิ่งจับรถออกอ่าถ้าทายดูมากเบิ่งบ่ออกเด้อพี่น้องมันทำเหมือนกันมากอ่าอ่านั่นแหละบ่บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นผู้นำจะทำเฉพาะเงิน
ครับ
คันว่าเป็นเงินนี่เฮ็ดรถเฮ็ดแต่เหรียญ
เงินกาคุดแต่ปู
เงินกาคุดอย่ามาทำเลยนะฮะกาคุดมันบ่ได้ดอกสู่เขาบ่ได้เพราะว่ากาคุดมันเหลือแล้ว
ครับ
นะห้ามมาทำโดยเด็ดขาดอาจารย์ได้ทำไปแต่ว่าปูนาคทำไม่ได้หนึ่งเป็นตราคุดสองเป็นพระปกติแล้วปูนาคเฮ็ดเป็นทองสำริดที่เป็นยิ่งง่างยิ่งง่างสิเฮ็ดได้แต่ถ้าเป็นพระพุทธรูปแล้วปูนาคไม่ทำเลยเด็ดขาดถือว่าเขารู้สึกประมาณคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แชร์ด้วยนะครับโค้งสุดท้าย
ปูนาคบ่เฮ็ดบ่ทำทำเฉพาะเงินบอกคอเงินห้างแล้วก็เหรียญรัชกาลที่ห้าอนุสาวรีย์ป่าพอไปสินะแต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งแล้วก็เหรียญหาเหรียญเนี่ยเหรียญสตางค์
ครับ
เหรียญสตางค์แต่ว่าสตางค์นี่จะต้องเป็นหลมนิ้วก้อยนี่เหมือนพัดบุรีนะถ้าเอาพูดน้อยๆไม่ได้อีอีนะมันมีตำราอยู่นะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดได้พี่น้องเด้อ มันบ่พอของแท้หรอกแม่นมันพอแต่ของปลอมนี่เห็นมันคือจังซี่มันอยู่นำปู่นาคเป็นยี่สิบปีแล้ว
อันนี้คือหยังครับปู่นี่
นี่นะเงินข้องูสิง
ข้องูสิง
ข้องูสิง
อ่านี่ของปลอมนี่แต่ว่าเป็นยังเอามาไกลปากมันก็ดีดีใส่เทียผู้นั้นคนเข้าไปเฮ็ดเฮ็ดเลขแค่นั้นแต่ว่าปู่นาคมันบ่เป็นของแท้
ครับ
นะมันไม่ใช่มันหาของแท้ยากเด้อเงินอันนี้นะปู่นาคบ่เฮ็ด
ข้องูสิง
เอาไว้เฮ็ดไปบางครั้งมันบ่เข้านะ
เงิน ข้องูสิง
ครับเป็น
มันเป็นหูหัวงู
เกือบสิบกว่าปีแล้วครับที่ปู่นาคเพิ่งเอาเงิน
สิ่งก็ได้
บักคอหรือว่าเงิน
เคยเห็นมากสิ
พ่อดวงครับได้มาขอโชค
เด้อพี่น้องของฝ่ายเด้อ
พี่น้องที่ชมกัน
เอาอยู่น้ำกันนะพี่น้องก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุดท้ายแล้วกดกระดิ่งการแจ้งเตือนแชร์ไปเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอบอกพี่บอกน้องเฮา
ครับผม
ปูนาคผู้ที่เพิ่นรอคอยกะงวดนี้งวดสุดท้ายแล้วนะครับนี่มื้อนี้มื้อสุดท้ายเพราะว่าปู่นาค
โอ้เน้นสี
งดแล้วนะต่อไปก็สิไม่ต้องสิเป็นนั่งกรรมฐานเจ้าของดอก
สำหรับปีนี้
อ่าสำหรับปีนี้พ้อกันปีหน้า
ปีหน้าจังว่ากัน
สำหรับ
ปีหน้าจะว่ากันไหม
สำหรับปีนี้ครับ
สำหรับปีนี้งวดสุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้
ครับฟังให้ดีนะครับ
ปีหน้าจังว่ากันไหม
ปีหน้าจะว่ากันไหม
หัวขึ้นหัวตื่นเลย
อ่ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อยาก
โค้งสุดท้ายของปู่นา
อยากให้พี่น้อง
สองแปดสี่สองแปดเน้นสองแปดไว้
ครับผม
อ่าพี่น้องโซซีใส่หน้าใส่กลางใส่หลัง
เป็นโค้งสุดท้ายสำหรับปีนี้แล้วครับ
แล้วแต่พี่น้อง เด้อ
งวดสุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้นะครับ เอาเงินพดดวงหรือเงินบักคอก
อืม
สิ่งวันนี้ทำเงียบมากที่สุด แล้วก็ใจดีไหมผู้นาคเป็นใจดีหุ้มหุ้มมันบ่
ครับผม
บ่มีขึ้นมีเครื่องบ่อย่างสินะ
ครับ
มันเป็นใจดีทุกครั้งทั้งแถวเลยกันเท่ากันเดี๋ยวกันขากล้องถูกใส่กันเดี๋ยวกันโต๊ะเก้าอี้เดี๋ยวก็ขึ้นปีนขึ้นมามันจะได้กระบอกคักปีนแงกันขึ้นมาวันนี้มันสบายไหมวันนี้มันสบายอ่ะแต่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ้งอ่าของแท้นะ
เอาครับบ้าครับเบิ่งของแท้ก่อนเอาเอารอไปเลยครับ
รอดูของ
มารอดู
แท้ของ
คุณเอ่อเงินพุดดวงหรือเงิน
แท้
แน่แน่นอน
บักคอนะครับสำหรับคำคืนนี้
รอดู อะไรของ
ฝากแชร์ด้วยนะครับ
แน่นอนเด้อ
มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ มารับโชคนำกันที่ร้านทำบ้านปูนาคแห่งนี้เอาเอาเบิ่งกันครับ
มาพี่น้องเขามาเบิ่งน้ำกันมื้อนี้ของแท้แน่นอน
นี่แหละครับ
มาแล้ว
โอ้ชัด
คือตัวจริง
เลขงามงามพี่น้อง
ชัดครับ
นี่เด้อนี่คือตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
งามคักงาม แน่ค่ะ
นี่คือตัวจริงนี่ที่พูดนะว่าเลขซีมันคือมาตัวสุดท้าย
ครับนี่
ครับนี่นี่คือตัวจริง
ชัดแป๋วเลยนะครับ
เออสองแปดคือก่อน
งาม เลขงามหลาย
ครับ
ใหญ่แท้
เออนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นอยู่เงินห้างสีอยู่เครื่องกลางก็เงินบอกเงินบอกคอสิว่างอยู่นี่เลขสองเนี่ยขนาดเคลียร์ออกว่าเงินเคลียร์เงินบอกคอนี่เพิ่นก็ยังอยู่คือเก่าแต่เพิ่นยังอยู่คือเก่าแต่ว่าตัวนี้คือตัวสุดท้าย
สี่ขึ้นตัวไทย
สี่
ครับผม
สุดท้าย
เราสูงนิด
แต่ว่าอยู่สูงกว่าหมู่
ถ้าสองแปดงามนะปูเนาะ
เอา
งาม
สองแปดแล้วเนาะ
งามแน่
เพราะว่าสี่แปดซื้อบ่ได้
เอาละครับ
อืม
โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เออเอาพี่น้องไปพิจารณาเอาภายในสามตัวนี่ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ
ครับ
จ้ะ
พิจารณาเอาเพราะว่าปูนาคไม่สามารถบอกได้
หมุนเอา
อ่าหมุนเอาบอกได้ว่าชี้ทางให้พี่น้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้มีเวลาอีกสองมืออยู่
ครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบมีเวลาอีกสามวัน
สามวัน
เศร้า
เอาสี่คำขึ้นนี่โทรไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลยครับ
อืม
อยู่ไสเนี่ย
สั่งจองลอตเตอรี่ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้อ่อนหาชุดนี่ของเจ้านี่
ใช่ละ
ไอ้แก้วเดียวของไม่มืออื่น
ตัวไหน
ลอตเตอรี่ตัวนี้แหละ
ลอตเตอรี่บ่
แม่น
เอามา
มันว่าสิขายเลยบอกว่าขายจังไดเราสั่งเดี๋ยวเอามาโหลดมืออื่นเอาของมา
ครับสอง
ก็สิบใบสิบใบ
ปู่นาครับปากใครไว้แล้วปู่นาคเอาได้
นายไม่มัดสองแปดสี่กับห้องประตูข้างใน
นี่เห็นชัดๆเลยนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับสองแปดสี่
ต้องใจตัวไหนมาก
ครับสองแปดสี่ครับฝากแชร์ไปด้วยนะครับ
สามตัวนี่ได้แบบที่นั่งเราสองแปดสี่นี่
กันได้ตรงกันนี่ก็แห้งงามหลายนะด้วย
วิ่งเปียด
ไอ้แก้วเดี๋ยวโทรหาไอ้แก้วเดี๋ยวโทรหา
เออ เอาไว้เอาไว้ฮอดเพิ่มมากผู้ใดว่าเอาผู้นางสิตุ่มโฮ
บ่ได้หรอกเจ้าหาซื้อบ่ได้
ขอได้ไหมด้วยครับ
เอาเองแล้วเนาะสำเนาก็ให้เบิ่งแล้วพี่น้อง
ครับ
อ่าสำเนาก็ให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าแคปหน้าจอไว้ครับผู้ใดจะได้ตัวสำเนานี่
อาจจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อืมงามหลายงามหลาย เป็นใจร้อนๆเป็นใจร่มๆเป็นใจดีไหมเห็นไหมตัวใหญ่ดีคักแน่ดีเนาะที่แรกก็นั่งขึ้นว่าว่ามาอ้าวแล้วก็ขึ้นไว้แต่เนาะเนี่ยแล้วตั้งแต่ก็ยังเห็นเลขสองอีกให้เราอยู่
คือสองสองแปดนี่เที่ยงกันทั้งสองงามเลยบอกปูที่แดง
งามงามเลยขึ้นเลย เพราะว่าสองแปดนี่ขึ้นมาปุ๊บตั้งแต่ปรับส่วนไปประมาณห้าสิบ
ครับ
พอท่านหอดร้อยแปดจบขึ้นมาห้าสิบแต่ว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาร้อยแปดจบอะหลังจากนั้นก็มาสวดเปิดอีกก่อนสวดเปิดอีกเนี่ยเห็นว่ามาตั้งปีมันต้องไปอีกแล้วโอ้ยงาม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 เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้ออ่าผู้น่าให้เห็นแล้ว
ผู้ช่วยตัวเลยพร้อมนะครับ
ฮะ
ช่วงเอ่อแบบขยายพร้อมเลยครับเอาครับ นี่นะครับ
อ่ะนี่เบิ่งมาเด้อพี่น้องฟังไป
ดูนะครับ
แต่แน่นอน
เออ
วันนี้แบบไล่สดรอบดึกเลยครับ
เออ
ดูกันแบบ
ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่คุณน้องทั้งหลาย
ของปูกับร้อยสี่สิบกว่าท่านนะครับ
อ่าช่องผู้นาคมหาลาพี่น้องขอบคุณขอบคุณฝากพี่น้องแชร์ให้พี่เห็นน้องเห็นน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
มารับโชคนำกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
เออ
อ่ะพี่น้องกับพิจารณากันเอาเด้อสำหรับเลขแนวทางของปู่นาคกับตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย
ขอบคุณขอบคุณ
อ่าเป็นตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ
สุดสุดท้ายนี้แล้วปู่นาคก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกก็ขอให้พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ของแต่ละช่องแต่ละช่องอ่าโดยเฉพาะของช่องของปู่นาคมหาลาภเด้อแล้วก็บ้านเฮาเก้าซี่เกษมชัยใจเกินร้อยยายน้อยพายรวยและเกี่ยวเก้ตู่พารวยเนาะอ่าให้มีอายุวัฒนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติ ให้พี่น้องโชคดีส่งท้ายปีเก่าตอนรับวันที่สามสิบเข้ามาชัยโยโฮฮิวพร้อมกัน
สาธุ
ครับอ่ะ
ครับเอา
ขอจบคลิปตัวนี้เด้อพี่น้องนะ
เงิน
ครับสองแปดสี่เงินบักคอเงินบักคอ
ข้อนะครับ
ครับของปู่นาคครั้งแรกที่เพิ่นเฮ็ด
เงินมะขอหรือเงินพุทธด้วง
ครับ ในรอบสิบปีครับของปู่นาคที่ได้เฮ็ดเลขตัวนี้เนาะอ่าเฮ็ดเอาเงินเงินบักคอบ้านเฮา
ร้อยยี่สิบคน
พอเลี้ยวเบิ่งมันคือหมากคอไหมคือในบักคอ
พี่เล็ก
เนาะพี่น้องอ่ะแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับผม